เช็คอินกระบี่กับสระมรกต บ่อน้ำผุด
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
PR พาเที่ยว พามาสระมรกต บ่อน้ำผุด Unseen เมืองกระบี่ กระบี่นะคะ เป็นจังหวัดที่ติดชายทะเล มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะเกาะต่างๆ เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ แต่ก็ยังมีอีกสถานที่หนึ่งไม่ได้อยู่ในทะเล แต่ถือว่าเป็น Unseen ของกระบี่เลยทีเดียว นั่นก็คือสระมรกตและบ่อน้ำผุดสระมรกตตั้งอยู่ในอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เป็นสระน้ำธรรมชาติที่มีความสวยงามมากๆ น้ำใสสีเขียวมรกตกำเนิดมาจากธารน้ำอุ่น ในผืนป่าราบต่ำของภาคใต้ เป็นน้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ 30-50 องศาเซลเซียส สระน้ำสวยใสกลางใจป่า ที่มีน้ำใสเป็นสีเขียวอมฟ้า เปลี่ยนสีได้ตามวันและเวลาสภาพแสง รอบๆบริเวณเป็นป่าร่มรื่นเขียวครึ้มมีพันไม้ที่น่าสนใจมากมายค่ะ จากที่จอดรถเดินทางเข้ามาประมาณ 800 เมตร จะถึงตัวสระมรกตหรือจะไปอีกทางที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แต่ไม่ว่าจะเดินทางไปทางไหนก็จะมาบรรจบที่สระมรกตที่เดียวกัน แต่แอดมินขอแนะนำว่าตอนเดินทางเข้าให้เดินทางเส้นทางปกติ ส่วนขากลับนั้นกลับทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติ จะได้เดินครบเป็นลักษณะวงรอบ ตลอดของสองฝั่งทางที่นี่นะคะ จะเต็มไปด้วยสายน้ำไหลผ่าน มีความสดชื่นเย็นสบายอย่างมาก โดยสระมรกตเป็นสระที่มีน้ำสีเขียวตามชื่อเลย ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างประมาณ 25 เมตร ยาว 20 เมตร ลึกราวๆประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร สาเหตุที่ทำให้บ่อมรกตสวยงามตามชื่อนั้นก็เพราะว่าแบคทีเรียและสาหร่ายในน้ำทำให้น้ำมีสีแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำผุดที่อยู่ห่างไปประมาณ 600 เมตร เป็นบ่อน้ำธรรมชาติ และเป็นต้นกำเนิดของสระมรกต ซึ่งบ่อน้ำแห่งนี้มีสีฟ้าอมน้ำเงินเป็นสระน้ำแร่ธรรมชาติ เนื่องจากมีแร่ธาตุทับถมกันเป็นจำนวนมากในเวลานาน บ่อน้ำผุดจึงเรียกได้ว่าเป็นแหล่งน้ำเก่าแก่มาก มีฟองอากาศที่ผุดขึ้นมาเหนือน้ำตลอดเวลา สันนิษฐานว่าเกิดจากน้ำที่ซึมออกมาใต้ดิน ทำให้ที่แห่งนี้มีน้ำตลอดปี และไหลเป็นลำธารสู่ที่ต่างๆ อีกด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์